สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต ยู เอส เอ Diary อีกแล้วนะคะสำหรับเช้านี้ป้านิตจะเตรียมอาหารเช้าไว้ให้คุณลุงนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าป้านิตได้อะไรมา นี่เลยค่ะเป็นไส้กรอกหมูของฝรั่งนะคะเป็นอาหารเช้าของที่นี่เขานิยมกันนะคะมีเสียงหวอรถมาด้วยนะคะไม่รู้เกิดเหตุอะไรขึ้นใกล้จะสุกแล้วค่ะอาหารเช้าของคุณลุงเดี๋ยวต่อไปมาดูอาหารเช้าของป้านิตนะคะเนี่ยค่ะอาหารเช้าของคุณลุงคุณลุงก็ทานไม่เยอะนะคะแต่ว่าก็ทานบ่อยนะคะแล้วก็จะมีเป๊ปซี่พร้อมกับเกลือสำหรับอาหารเช้าของป้านิตก็จะเป็นต้มมาม่าใส่ไก่นะคะวันนี้ไม่มีไข่ไข่หมดค่ะแล้วก็ใส่ผักด้วยนะคะไปตลาดตลาดเอเชียมาได้ผักไทยมาด้วยนี่คืออาหารเช้าของป้านิตนะคะแต่ว่าป้านิตจะออกไปเดินก่อนนะคะแล้วกลับมาถึงจะทานอาหารเช้าบางวันก็อยากกินแบบนี้บ้างนะคะบางวันก็กินอาหารฝรั่งบ้างไม่ได้กินอาหารไทยทุกมื้อหรอกค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยค่ะใส่เครื่องปรุงแล้วก็เป็นอันจบค่ะเลิศเลิศแหละมีงาขาวใส่ด้วยมีมาจากซองเลยนะคะงาขาวน่าอร่อยใช่ไหมล่ะคะไปแล้วนะเดี๋ยวไปเดินต่อค่ะมาดูกิจกรรมของคุณลุงเช้านี้ต่อกันนะคะเช้านี้เก็บเผาขยะเผาใบไม้นะคะ ขยันมาก คุณลุงเขาจะล้างระเบียงแบบนี้ทุกปีนะคะ ด้วยเครื่องฉีดอัดแรงดันสูงนะคะ ป้านิตไม่สามารถที่จะช่วยแกได้ เพราะแกบอกว่า ป้านิตตัวเล็กแล้วก็ต้านทานแรงของเครื่องไม่ไหวนะคะ แต่ถ้าหากแกใช้เครื่องเล็กป้านิตก็ช่วยแกได้บางครั้ง